ครับก็สวัสดีครับผมน้ารินทร์ ด่านช้างนะครับผมวันนี้วันหยุดขอ อนุญาตนะครับ ทำขนมลูกตาลลอยแก้วนะครับอันนี้นี่แพ็คแพ็คแล้วนะครับผมอันนี้แพ็คแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูที่ยังไม่แพ็คนะครับผมมีเยอะเลยนะครับผม ดูนี่นะครับ อันนั้นใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะฮะ มาดูนะครับในหม้อนะครับนี่นะฮะลูกตาลแท้ๆครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนะครับเราใส่เนื้อไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเติมน้ำนะฮะ
Okay. Yeah.
นี่ครับลูกตาลลอยแก้วครับอร่อยครับผม นะฮะ เอาเดี๋ยวมาเติมกันเลยดีกว่าครับผม เติมดู ใส่เลยครับ ก็ใส่พอประมาณนะครับผม ไม่ต้องเยอะมาก อ่า นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ นะครับ แล้วก็เติมสีสันนิดนึงครับ ใบเตยนี่ครับใบเตยครับใบเตยหั่นเป็นชิ้นๆนะครับใส่ ใส่เลย ปึ๊บนะ ครับใส่เสร็จก็ ปิดฝาครับ <laughs> ก็สร้างอาชีพเสริมได้นะครับผม ดูนะครับใส่ไปแล้ว ต่อเลยครับผม เอ่อสูตรส่วนผสมนี่ ผบที่บ้านนะฮะ เขาเป็นคนทำนะครับผม นะ โดนใช้มาแล้วครับผม ช่วยหยอดหน่อย ครับก็ ก็โอเคครับนะสีสันก็จะสวยนะครับ นะ ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งครับ คือเป็นดอกอัญชันครับผม นี่ฮะ นะครับผม โอเคเลยนะครับ อ่า ลูกตาลลอยแก้วครับผม อร่อยอร่อยสุดยอดครับผม สวัสดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ รับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะ รีบหยอดให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผอบอมานะครับ ไม่เสร็จ เดี๋ยวจะเดินดูอ้าวสวัสดีครับ